ความรักพระองค์ ดำรงคงอยู่เป็นนิจนิรันดร์เชิญชาวประชาทุกคนมาพร้อมหน้ากัน เชิญมาสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ประเสริฐ มีพระในใจ จะกลัวสิ่งใดเล่าวิญญาณเอ๋ยเมื่อเรามีองค์ทรงนำทางเราไม่ห่างเลย จิตจงเฉลยเอ่ยขอบคุณพระผู้เมตตา ดุจดังศิลาซึ่งช่างก่อสร้างทิ้งไป บัดนี้เจ้าจะได้เป็นศิลาหัวมุงเหล็กใส โลกนี้ไร้ค่านำขยะเข้ามาถวายพระท่านโปรดทรงรับไว้ด้วยพระทัยสุนทร ใกล้ชิดพระองค์ จิตใจลูกคงมุ่งตรงสวรรค์ความรักพระองค์ดำรงคงนิจนิรันดร์ นี่แหละสมบัติของพระเจ้าของเจ้าประชา ดุจดังศิลาซึ่งช่างก่อสร้างทิ้งไป บัดนี้เจ้าจะได้เป็นศิลาหัวมุงเหล็กใส โลกนี้ไร้ค่านำขยะเข้ามาถวายพระท่านโปรดทรงรับไว้ด้วยพระทัยสุนทร ใกล้ชิดพระองค์ จิตใจลูกคงมุ่งตรงสวรรค์ความรักพระองค์ดำรงคงนิจนิรันดร์ นี่แหละสมบัติของพระเจ้าของเจ้าประชา เชิญยืน อัลเลลูยา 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 อัลเลลู ยา เชิญเราร่วมใจ สาธุการแด่พระองค์ ด้วยกายและดวงจิตมั่นคงกับพระสงฆ์ ด้วยเพลง อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ขณะที่ยังมืดมารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว มารียังยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้ นางก้มลงมองเข้าไปข้างในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสองถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่าเขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เมื่อตอบดังนี้แล้วนางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่นแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวนจึงตอบว่า นายเจ้าขาถ้าท่านนำพระองค์ไปช่วยบอกดิฉันว่าท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่ามารี นางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่ารับบุนี ซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่าอย่าน่วงเหนี่ยวเราไว้เลยเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเราและบอกเขาว่าเรากำลังจะขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเราและพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลาจึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่าดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้ เป็นวันที่ พวกเราลูกวัด นักบุญมารีชาวมักดาลานาโพ รอคอย เวลาที่ พ่อคิดถึง พระวรสารการมาบังเกิดของ การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ก็คิดถึง ประสบการณ์ของคนที่ ได้พบพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ เราได้เรียนคำสอนว่า บุคคลแรก ที่มีประสบการณ์นี้ก็คือ มารีชาวมักดาลา ที่มีประสบการณ์การกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เหมือนดังพระวรสารวันนี้ ที่เธอเองก็จำพระเยซูเจ้าไม่ได้ แต่เมื่อพระเยซูเจ้า ผู้ทรงกลับคืนชีพ ได้เอ่ยชื่อมารี นางก็หันไป และก็จำพระเยซูเจ้าได้ พี่น้อง เวลาที่มารี ไปเยี่ยมพระคูหา อยากจะไปเคารพศพพระเยซูเจ้า เธอเห็นว่าพระคูหานั้นว่างเปล่า ไม่มีพระศพพระเยซูเจ้าแล้ว มารีเข้าใจว่ามีคนมาขโมยศพพระเยซูเจ้าไป เธอถึงกับร้องไห้ หลั่งน้ำตา แสดงว่ามารีชาวมักดาลาคนนี้ เป็นคนที่ เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง มีความสัมพันธ์ มีความผูกพันกับพระเยซูเจ้า เพราะในประวัตินั้น มารีนั้น เคยถูกปีศาจสิง ถือว่าเป็นคนป่วยคนหนึ่งก็ว่าได้ แล้วในพระวรสาร บอกว่าพระเยซูเจ้าได้ทรงขับไล่ ปีศาจออกจาก เธอคนนี้ และพระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่ รักษาเธอ ให้มารีนั้นกลายเป็นคนปกติ และตั้งแต่วันนั้น มารีเมื่อได้รับการเยียวยารักษา เธอได้สมัครใจ เป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าคอยรับใช้พระเยซูเจ้า แม้กระทั่งเวลาที่พระเยซูเจ้าถูกทรมานและตรึงบนไม้กางเขน อัครสาวกส่วนใหญ่ พากันวิ่งหนีหมด ทิ้งพระอาจารย์เจ้า เพราะกลัวถูกจับถูกเอาไปตรึงกางเขน มารีพร้อมกับแม่พระ เป็นบุคคลที่อยู่ใต้เชิงกางเขน หมายความว่าเธอ ติดตามพระเยซูเจ้าตลอด ยิ่งเวลาพระเยซูเจ้า ถูกทรมาน และจะต้องถูกตรึงตายบนไม้กางเขน มารี ไม่ทิ้งพระเยซูเจ้า เธอติดตามพระเยซูเจ้าไป จนพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และจนถึงเวลาที่พระเยซูเจ้าถูกฝัง เธอก็ยังไป เพื่อที่จะได้ไปพบ ไปเคารพศพพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าประสบการณ์ของ มารีชาวมักดารา เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ได้พบพระเยซูเจ้า และมีความเชื่อความศรัทธาในพระองค์ และก็ได้มอบชีวิตของตนเองเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้อง พ่ออยากจะเน้น ประสบการณ์ของมารีชาวมักดาลา ก็คือประสบการณ์ของการได้พบพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ แล้วเธอมีความเชื่อ มีความมั่นใจมาตลอด ว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเป็นเจ้า พ่ออยากจะให้พี่น้องหันมามองดูชีวิตตนเอง พี่น้องเป็นคริสตังมาตั้งแต่เกิด บางคนก็รับศีลล้างบาปเวลาโตแล้ว หรืออาจจะตอน แต่งงาน เราได้ รู้จักพระเยซูเจ้า เราติดตามพระเยซูเจ้ามาจนถึงวันนี้ เราได้พบพระเยซูเจ้าหรือยัง เรามีความรู้สึกเหมือนมารีชาวมักดาลาหรือยัง ที่มีความรักความศรัทธาต่อพระเยซูเจ้า และก็อยากจะติดตามพระองค์ไปจนตลอดชีวิต เรารู้สึกว่าพระเยซูเจ้า สำคัญสำหรับชีวิตเราไหม เรารู้สึกว่าเวลาที่เรามีความทุกข์มีปัญหา เราคิดถึงพระองค์ไหม เราอยากพึ่งพระองค์ไหม หรือว่าเราคิดถึงอย่างอื่นมากกว่า เรารู้สึกว่าการที่เราได้ชิดสนิทกับพระเยซูเจ้า เรามีกำลังใจ เรามีความสุขใจ เรามีสันติสุขในจิตใจไหม พระเยซูเจ้าสำคัญแค่ไหนในชีวิตของพี่น้อง พ่อได้มีโอกาส ไปเยี่ยมคนป่วย ที่โรงพยาบาล หรือคนป่วยนอนติดเตียงที่บ้าน บางคนบ่นว่า คุณพ่อ คิดฮอดวัดเด้ อยากไปวัด นอนโรงพยาบาลไปวัดไม่ได้ ป่วยนอนติดเตียงที่บ้าน ไปวัดไม่ได้เมื่อก่อนเคยไปวัดประจำ สิ่งแรกก็คือคิดถึงวัด อยากไปวัด บางคน อยากรับศีลมหาสนิท ป่วยไม่มีโอกาสได้รับศีลมหาสนิท เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าคุณพ่อจะมาส่งศีลให้เดือนละ1 ครั้ง แต่เวลาที่ตัวเองไม่ป่วย ไปวัดทุกอาทิตย์ได้รับศีลมหาสนิททุกอาทิตย์ บางคนก็บอกคุณพ่อว่าโอ้ยอยากรับศีลมหาสนิทเด้ เมื่อใดสิฮอดวันศุกร์ต้นเดือน เมื่อใดคุณพ่อสิมา บางคนรู้สึกอย่างนั้น มีบางคนมาแก้บาป ทิ้งวัดมานาน10 ปี 20 ปี 30 ปี เสร็จแล้ว มาแก้บาป บางคนแก้บาปเสร็จแล้วบอกว่า ผมอยากจะกลับมา สู่ครอบครัวของพระเจ้าเหมือนเดิม นี่แหละพี่น้องประสบการณ์ของหลายๆคน การพบพระเยซูเจ้ามีความสำคัญมาก ถ้าเราพบพระเยซูเจ้าจริงๆเราจะรู้สึกว่าเราขาดพระองค์ไม่ได้ เราต้องการพระองค์ในชีวิต ไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์ ตื่นนอนมาวันแต่ละวัน เราต้องการพบพระองค์ เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราตื่นนอน พ่อมักจะถามบ่อยๆว่าตื่นนอนน่ะทำอะไรก่อน หลายคนตอบว่าทำเครื่องหมายกางเขน บางคนบอกว่าตื่นนอนสวดเสียก่อน ถูกแล้วพี่น้อง แสดงว่าพระเยซูเจ้าสำคัญสำหรับเรา วันแต่ละวันเราต้องพบพระองค์ให้ได้ บางคนชอบไปเฝ้าศีล วันไหนไม่ได้ไปเฝ้าศีลบอกขัก วันไหนไม่ได้สวดสายประคำไม่ได้สวดพระเมตตาบอกขัก เรารู้สึกว่า พระเยซูเจ้าสำคัญสำหรับเราการพบพระองค์ คุณพ่อได้ ฟังรายงานพ่อจวัด พ่อก็รู้สึกประทับใจนะ ที่มีกลุ่มมากมายในวัด เช่นกลุ่มสวดพระเมตตา กลุ่ม ผู้รับใช้ ที่คอย ช่วยพ่อจวัดเอาของถวายวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่เป็นอาหารบ้านนาโพเราชอบถวายอาหาร กลุ่มผู้รับใช้จะเอาอาหารที่พ่อจวัดมอบให้ เอาไปให้คนจนในหมู่บ้าน เป็นกลุ่มใหม่กลุ่มผู้รับใช้ พอได้ยินว่าพี่น้องพากันลงขันกัน พ่อจวัดเล่าให้พ่อฟัง ลงขันกันเพื่อสร้างบ้านให้ยายคนหนึ่งอายุประมาณ60 ปี ยายอยู่คนเดียว ทำบ้านให้และมีห้องน้ำ แล้วชาวบ้านมีอาหารก็เอาไปให้ ยายไม่มีบ้านอยู่ชาวบ้านลงขันกัน ฟังแล้ว พ่อก็บอกกับพ่อเจ้าวัดว่านี่แหละ BEC กินได้ ไม่ใช่แค่มาแบ่งปันพระวาจาแล้วก็จบ แต่เป็น BEC ที่มีชีวิต เอาพระวาจาลงมาปฏิบัติในชีวิต เราพบพระเยซูเจ้าในพระวาจา เราพบพระเยซูเจ้าในชีวิตของเราที่เราเอามาปฏิบัตินี่แหละ เด็กๆเหมือนกัน คุณพ่อถามเด็กๆวันนี้ เวลาแสดง หลังจากนี้จะไปไหน <laughs> แสดงเสร็จ เด็กทุกคนตอบคุณพ่อว่าเข้าวัดค่ะ ดีมาก พ่อนึกว่าแสดงเสร็จแล้วจะไปเล่น จะไปเต้นอะไรที่เขาเอามา แต่เด็กตอบว่า แสดงเสร็จแล้วเข้าวัด แสดงว่าเราเข้าใจ ว่าการพบพระเยซูเจ้านั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่น สิ่งอื่นนั้นมาทีหลัง เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้นะพ่อขอเน้นคำเดียว เน้นคำว่ามารีชาวมักดาราพบพระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพ แล้วเราล่ะ เราพบพระเยซูเจ้าในชีวิตของเราไหม เราให้พระองค์มีความสำคัญสำหรับชีวิตของเรามากแค่ไหน ดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้า อวยพรพี่น้องทุกคนนะ และให้เรามีใจที่จะแพร่ธรรมประกาศข่าวดี อยากช่วยงานวัด อยากสอนคำสอน อยากให้คนรู้จักพระเยซูเจ้ามากๆ อยากให้คนได้สัมผัส ได้พบพระเยซูเจ้ามากๆ ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน